และนี่คือ 10 อันดับรถที่แพงที่สุดในโลกในปี 2025 จะมีคันไหนบ้างไปดูกันครับ อันดับ 10 Bugatti Divo ราคา 5.8 ล้าน US ดอลลาร์ หรือราวๆ 185 ล้านบาท อันดับ 9 Huayra Imola Roadster ราคา 6 ล้าน US ดอลลาร์ หรือราวๆ 191 ล้านบาท อันดับ 8 Pagani Codalunga ราคา 7.4 ล้าน US ดอลลาร์ หรือราวๆ 235 ล้านบาท อันดับ 7 Mercedes Maybach Exelero ราคา 8 ล้าน US ดอลลาร์ หรือราวๆ 255 ล้านบาท อันดับ 6 Bugatti Centodieci ราคา 9 ล้าน US ดอลลาร์ หรือราวๆ 286 ล้านบาท อันดับ 5 Rolls-Royce Sweptail ราคา 12.8 ล้าน US ดอลลาร์ หรือราวๆ 407 ล้านบาท อันดับ 4 Bugatti La Voiture Noire ราคา 16 ล้าน US ดอลลาร์ หรือราวๆ 509 ล้านบาท อันดับ 3 Pagani Zonda HP Barchetta ราคา 18.5 ล้าน US ดอลลาร์ หรือราวๆ 589 ล้านบาท อันดับ 2 Rolls-Royce Boat Tail ราคา 28 ล้าน US ดอลลาร์ หรือราวๆ 891 ล้านบาท และอันดับ 1 Rolls-Royce La Rose Noire Droptail ราคา 32 ล้าน US ดอลลาร์ หรือราวๆ 1,000 ล้านบาท